ถอดไหม หมูหันทองคำค่ะ โอ้มือนี้มากินหมูหันทองคำดิ หันธรรมดาไม่โลกไม่จำต้องทองคำไว้ก่อนจ้ะ <laughs> ทุกอย่างต้องทองคำไว้ก่อนจ้ะ มา สูตรหมูหันทองคำเบิ่งก่อนตอนแรกจะกินหมูหันนี่ต้องเช็คเช็คเสียงก่อนด้วยค่ะ ความแข็ง โอ้ แข็งมากนะจ๊ะ เอาเลยเนาะบัดนี้เนาะ แบบนี้จะเป็นการหั่นแบบเป็นโตเลยค่ะ ว้าย อืม อือหือ ฟังจากเสียงเลยจ้ะ จากเสียงเท่านั้นถึงจะเข้าใจค่ะ ผักมาผักมา น้ำจิ้มซีฟู้ด ตำนี่เป็นแบบนี้เลยนี่ อืม ฉันมักหมูหันสูตรนี่ มันแซ่บนะ แซ่บกว่าแบบแพ้เลย คือมันแบบว่ามันได้กลิ่นของ เครื่องที่เขายัดใส่ในท้องหมูนะ อืม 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 เทน้ำโค้กให้กินนะ อืม หมกแตง อืม อืมอืม อืม กินหมูหันต้องกินหนังแต่ ถ้าแบบนี้มันกินได้หมดแหมเบิ่งเนื้อมันกระลายแหมเห็นบ่ เนื้อเป็นเนื้อเลยเธอ แบบนี้ นี่ หั่นแบบใดเกาะเขาเอิ้นนะเธอ สะแบบยวน อืม กรอบ ท้องข้ามหมดกินไป อืม อืม มันจริง หูหมู อืม หูหมูจ้ะ อืม กินไปแล้วคนขิ้งลุกนึกว่ามันหูเจ้าของ อืม อืมอืม สดหนักปะ มื้อนี้เป็นฟิวปล่อยตัวปล่อยใจ กินหมูหันแบบทองคำแบบปล่อยตัวปล่อยใจไม่หอดหู หูหมูบันหูเจ้าของ อืม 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 คักตัว หูหมูหัน อืม อืมอืม อืมอืมอืม บ่จังเบาเด้อพูดอ่ะ พูดอ่ะ ความกรอบ อืม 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 ตรงนั้น อืม เนื้อเป็นเนื้อ อืม อืมหอมหอมตะไคร้ เขาจะเอาตะไคร้ยัดในท้องแล้วก็หั่นนะคะ หั่นเป็นโตเลย อืม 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 ใส่เสื้อเหลืองปานพระมือเนี่ย กรอบให้เดียวอืมหมูก็อืม อืม เนื้อล้วนๆนี่เนี่ย นะ คุณนะ มีแต่เนื้อนะคะเนี่ย เนื้อของหมูหันแบบนี้นะมันมันจะฉ่ำไหมแบบเป็นโตเห็นบ่มันบ่แห้ง เดี๋ยวมันกินได้หมดเนี่ย มันมันแซ่บอ่ะ ฉันมักแบบนี้ฉันมักหันแบบเป็นโตแบบนี้แซ่บ อืม อืม กรอบ กรอบแล้ว เบิ่งใส่เบิ่งข้างในแล้วเขายัดอิหยังลงไป เบิ่งเด้อ มันเป็นตะไคร้นี่เด้เธอเบิ่ง มันเป็นตะไคร้เห็นบ่ นี่ ตะไคร้ตะไคร้ล้วนๆไม่มีใบตองเลยนะมีแต่ตะไคร้ล้วนๆมันก็เลยเฮ็ดให้มันหอมมันมันแบบภาษาอีสานแบบมันหอมไหม มันเฮ็ดให้หอมเป็นละอุเขาเอ่ยยังเขาเขาไปได้นั่นนะ อืมกรอบ เฮ็ดให้ความหอมของตะไคร้ กระจายมาในเนื้อของ หมูหัน ตัวเนื้ออันนี้มันก็เลยหอมเลย หอมตะไคร้ แซ่บ เนื้อ แล้วมันสิฉันว่าแบบนี้มันโอเคกว่าแบบเป็นแพเป็นโต มา มันกินได้หมดทุกส่วนอ่ะ อืม แล้วเบิ่ง สีออกมาเป็นจังสีเลย พิถีพิถันทุกขั้นตอน แต่ท้องข้ามกินพร้อม อืม อืม อืมคุณน่ะ ดังขวกขวกขวก โอ้ย หนังกรอบๆนี่มีไส้ไปกว่าครึ่งพอละ กินหมูหันน่ะหนังหยาบอะไรเด้อ ต้องกรอบๆเด้อ อืม ป๊าดโห แซ่บแห้งค่ะ จังนาทีเหรอ
แปดจุดเก้าสี่สอง
เบิ่งหน้าคนนะ โอ้ยโห เธอเบิ่ง หนังกรอบ เข้าไปจ้ะ อืม กับบักฮุงมาคุยเบิ่งได้เนาะ เนื้อมันสิเนื้อมันสิเนื้อมันไม่แห้งเธอรู้ไหม ตะไคร้หอม เนื้อหมูเห็นบ่ มันบ่แห้ง เนื้อมันฉ่ำ เนื้อแบบนี้นะมันแซ่บเห็นบ่เนี่ยเป็นเนื้อแบบนี้เลยนี่ ฉันมัก ถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวแบบ เนื้อมันแบบ เนื้อมันได้ อืม บ่อยากกินหนังกินเนื้อ ได้เลย อืม มาคน น้ำจิ้มก็เลิศอยู่ อืม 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 ดูเนื้อมัน เห็นปะ อืม เนื้อมันบ่แห้ง ทองติดมือ สาวทองคำตัวสาวทอง อืม สุดยอด กรอบ หนังกรอบอยู่ห้างอีหลีคุณ เนี่ย แต่เขาก็มีสองแบบแหละ แบบที่แพรออกก็แต่ฉันหมักแบบนี้เห็นปะกระดูก ออกมากับเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้เป็น บ่ยากบ่ยากแบบนี้แซ่บพร้อม มันหอมมันมันละอุบ่เขาเอิ้น มันอันอหย่างทั่วน่ะแห้งอยู่ไก่ตะไคร้แห้งหอมแห้งเด้อ หอมตะไคร้ อืม คักแต่ดอกคนไทยนี่ก็ได้ อืม ค่ะ ไป มื้อนี้พามากินหมูหันแซ่บแบบนี้แซ่บอ่ะแบบเป็นตัวแบบนี้อร่อยมันเป็นหนังมันกรอบดีแล้วข้างในมีแต่ตะไคร้ล้วนๆนะไม่มีใบตองนะคะค่ะ อ่ะมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามเราชอบกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ